แม่สีย้อมผมวันนี้หลักสิบเท่านั้นเลยนะคะใครที่กำลังเล็งอยู่นะแม่นะวันนี้มากดมาเก็บไปได้เลยนะคะสีย้อมผมราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเลยประกายสีชัดมากๆเลยนะคะวันนี้เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมให้แล้วนะคะใครที่แบบว่าเออเป็นสาวผมยาวผมหนานะคะกดไปเลยสองกล่องสามกล่องวันนี้ราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นคุณพี่ทำง่ายนะคะได้สีสวยเหมือนทำร้านเลยนะคะตัวนี้ลงครีมทิ้งไว้แค่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเท่านั้นแล้วก็สระผมออกได้เลยสีไหนสวยสุดค่ะโอ้โหแม่สวยทุกสีเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณแม่เนี่ยชอบแบบว่าสีไหนนะคะกดไปได้เลยตัวนี้ทำเองได้ง่ายๆนะคะประกายสีชัดจากพี่ๆจ๋านะคะมีหลากหลายสีให้เลือกเลยมากดด่วนเลยจ้าวันนี้โปรเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะตอนนี้ตะกร้าฮอตไม่ไหวแล้วค่ะคุณพี่จ๋าแอดมินบอกว่าโอ้โหสต็อก run ไวมากๆเลยใครไม่เก็บวันนี้นะคุณพี่ไม่ทันราคายี่สิบบาทไปกดราคาสามร้อย สี่ร้อยได้เลยนะคะเมื่อวานน้องเปิด flash sale ไปแม่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทคนกดกันมาสามร้อยกว่าบ้านวันนี้ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะคะราคาหลักสิบเท่านั้นเลยพี่ๆจ๋าอยากได้สีไหนนะคะมากดเลือกได้ในตะกร้าเลยนะคะมีสีชานมสีเทาสีชมพูเบอร์รี่อันนี้ก็คือแบบฮอตมากนะคะฮอตมากเด็กๆสาวๆนะคะก็คือแบบกดกันไปใช้กันเยอะมากๆเลยตัวเนี้ยทำแล้วได้สีเหมือนข้างกล่องเลยค่ะพี่ๆจ๋าสีจริงนะคะจงตรงปกไม่จกตาจ้ะพี่ๆจ๋ามีกลิ่นฉุนไหมตัวนี้ไม่ฉุนเลยค่ะคุณพี่นะคะไม่มีกลิ่นฉุนนะคะสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านเลยราคาหลักสิบแต่ได้สีผมเหมือนหลักพันนะคะไม่เวอร์นะแม่นะตัวนี้ก็คือรีวิวฉ่ำมากๆเลยค่ะใครชอบทำสีผมมากดด่วนเลยจ้าแม่สามารถทำเองได้ง่ายๆเลยนะหรือว่าใครที่แบบว่าเออเป็นสายขี้เกียจก็ให้ร้านทำก็ได้นะคะสั่งซื้อสีย้อมผมตัวนี้นะคะไปให้ที่ร้านทำได้เลยวันนี้ราคาเพียงแค่หลักสิบประหยัดไปเยอะเลยแม่จ๋าวันนี้นะคะใครผมยาวผมหนานะคะกดไปเลยสองกล่องสามกล่องยังไงก็คุ้มนะคะเผื่อดีกว่าขาดนะคะคุณพี่จ๋านะคะวันนี้กดไปได้เลยราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสีชานมจะหมดแล้วจ้ะใครจะกดสีชานมนะคะรีบชำระเงินได้เลยตอนนี้ตะกร้าฮอตแล้วค่ะคุณพี่จ๋าตะกร้าฮอตแล้วนะคะออเดอร์บอกว่าโอ้โหออเดอร์รัวๆมากเลยแม่นะคะแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึงยี่สิบออเดอร์สุดท้ายคุณพี่ชำระเงินด่วนเลยค่ะใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นนะคะไม่ต้องลังเลเลยแม่วันนี้โปรหลักสิบเท่านั้นเลยค่ะนะคะรีบกดชำระเงินได้เลยใครชอบทำสีผมสีแฟชั่นนะคะสีเกาหลีสีเกาใจนะแม่วันนี้มากดได้เลยสีน้ำตาลน้ำตาลมัทฉะก็มีสีเกาลัดคือสวยมากๆนะคะขายดีสุดๆนะคะคุณพี่สีชานมนี่คือแบบสต็อกจะหมดแล้วจ้ะใครยังไม่ชำระเงินนะคะรีบชำระเงินได้เลยนะใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องเตรียมเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะคะเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะสำหรับใครที่พิมพ์เข้ามานะคะมีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะมีค่ะคูปองอยู่ซ้ายมือบนเลยจ้ะพี่ๆจ๋า เก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะคะ ใครไม่เห็นคูปองพิมพ์มาสอบถามได้เลย เดี๋ยวน้องเปิดคูปองเพิ่มให้เลย ลูกค้าใหม่กดติดตามไว้ได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าน้องมีคูปองพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่เนาะกดติดตามเปิดระบบรับคูปองกันไปได้เลยแม่ วันนี้สีย้อมผมราคาหลักสิบเท่านั้น คุณพี่กดไปได้เลยนะคะ สีสวยย้อมเองได้นะคะ ประกายชัดแล้วก็เฟดช้าด้วย ใครที่แบบว่าเออไม่ชอบให้เฟดเร็วนะแม่ กดตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ฉุนทำง่ายทำง่ายทำเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ วันนี้ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเลยจ้ะแม่ มากดด่วนเลย ตอนนี้ออเดอร์เหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายนะคะ สิบ ออเดอร์สุดท้ายสำหรับตะกร้า flash sale จะปิดตะกร้าแล้วนะคะ ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ แม่ ไม่ทันราคา ยี่สิบ บาทเนาะไปกดราคา สามร้อย สี่ร้อย ได้เลยนะคะ ใครไม่ทันรอบนี้นะคะ แม่ไปกดราคา สามร้อย สี่ร้อย ได้เลยนะคะ